พายหลิวพายหลิว งาใหญ่ๆเนาะ งานี่ใหญ่กว่าตัวอีก จักปีเหรอครับ
ผมก็สามารถเข้าไป30 ปีแล้ว
พวกกับเท่าเนาะ35ผมเกิด36 29อันนี้30เชือกนี้30 ปีครับ
ก็บวชแก้บนลบสองแล้วก็ ไม่ได้นอนวัดเลยสึกปุ๊บไปเลย
ไปเรียนสร้างเลย
ไปเอาสร้างมาเลย
<laughs>
คือมักสร้างให้นะ
ครับ อันนี้ นะโม กับอยู่บ้านนี่อันไหนเป็นพี่
มาเล็กพี่ มาเล็กพี่
มาเล็กจักปีเหรอ มาเล็กจักปีเหรอครับ
ตอนอาม่าก็มันก็ ใหญ่โถ ใหญ่กว่าอาบัวบาน
เอามาแต่น้อยๆเลย
ยับจำซีได้
เอามาแต่
อีกซองหนึ่ง
เด็กๆเลยนะครับ
งานแค่นี้เองเอามา
ฮะ หน้าสั่น ฮะ ไปไล่ มานี่ ของพอได้3 เมตรเพลงหอดอยู่ว่า3 เมตร แม่ซ้ำนี่บ่ ต้องข้ามเด้
ที่สั่งตายนี่ ที่ให้ไปซอยจับง่าผ้าบางนั่นนี่อยู่วันพุ่นนี่
แม่นบ่แม่นพี่เรียกเราไปผู้เดียวเห็นบ่
วันชั่วโมง
ทองคำนี่นะ
ต้องข้ามต้องแท่งเออ
ทองคำเด้
ต้องข้ามต้องแท่งแฝดดิ
อ๋อ
แต่เล่นพุ่นไปเบิ่งกันส้นกัน
เบิ่งเรื่องเพลงเสด็จกลับมาก่อนพี่น้อง นั่นแหละไปเสด็จกลับมาก่อนยังวะ
กลับบ่ได้ดอก
ได้สร้างกลับมาไหม
บ่วันเสาร์อาทิตย์
อ๋อเสาร์อาทิตย์ใช่
เสาร์อาทิตย์
กลับไม่ได้ต้องให้ทำไปวันจันทร์เคลื่อนย้าย มีแต่คนเตรียมตัวนะครับมีแต่คน ทองเงินก็ได้มรดกเก่าจาก เขาเหลือไว้ให้เนาะ นิดๆหน่อยๆกู้ยืม
แต่ไม่มีเงินเลยแต่ใจรัก
ครับ ใจรักครับกู้ยืม บ้านเราเนี่ยกู้ยืมนะครับกู้ยืมไป หา ซื้อช้างแล้วก็ไปทำงานที่พัทยาเนาะ
ครับ
สมัยก่อน ทำงานที่พัทยาแล้วก็ เก็บใช้หนี้เรื่อย
พลุงพลัง
ๆลุงพลังนี่ฮะพายหลิวพายหลิว งานนี่ใหญ่มาก นี่ถ่ายคลิปไว้ให้ดูนะครับเพราะว่า
แต่ช่วงนี้เขาไม่สบาย
มันไม่ชัด รับงานแห่อยู่นะฮะเชือกนี้ก็รับนะครับ
รับแล้ว ว่าจะไปพรุ่งนี้ไม่รู้จะไปได้ไหม
<laughs>
แต่ค่อยดูเย็นนี้นะ
เออ
แต่ถ้ามูลเขาตกมาปุ๊บแบบโอเค
ครับ แพงไหมครับงานหนึ่ง
บ่หลายดอก
ไกลบ้านเฮานี่แพงบ่
บางทีนี่ก็ไปในนามที่เรากินเงินเดือนเขานามสวนสัตว์
อ๋อ
เขาขอร้องให้ไปช่วยก็ไปช่วยเขาเพราะเรากินเงินเดือนเขา
ก็ ระหว่างหลักพันถึงหลักหมื่น แล้วแต่ระยะทาง
เขาให้ 3,000
นะครับ แต่ว่าคันออกนอกพื้นที่ก็หลายบาทอยู่นะครับ
ครับถ้าไป ร้อยเอ็ดก็ 15,000
15,000 ไป101นะฮะใครสนใจพายเรือเตอร์หัวนะ 15,000 นี่เราต้องแบ่งค่าน้ำมันอีกนะครับ
ไม่
ค่ารถค่าอะไรอีกนะ
ก็เขารู้เขาให้เอง
อืม
ก็มันมีค่าใช้จ่ายเยอะ
ครับ
คืออะไรไหนว่าเราต้องซื้อยงซื้อยาอีก
ครับผม
มันอะไรอย่างเพราะช้าง ของลุงมันไม่มีช่องกับเขานะมีอาศัยแต่พี่เสืออะไรกิน
<laughs> เอาไปเอาด้วยลุง มืออื่น บอกคุณยายเราไปเอาอย่าง4 โมงแรง
ครับ
นี่ครับ เจอ นะ หน้าเขา
ทุกไม่นี่แล้วมัดให้เขาถู
อืม
พี่เสือยืนอยู่นั่นแหละให้เขาถูนั่ง
<laughs> ครับ ยืนให้เขาถู เดี๋ยวก็หายนะเดี๋ยวก็หายหมอมาเบิ่งแล้วครับ
มึงเดี๋ยวเขาว่าฉีดยาบอกไม่ให้ฉีด
ไม่ฉีด
มันหลายตัวแล้ว
หลายตัวแล้ว บ้านนี้เขาไม่ฉีดยากัน กินเองหายามาหาให้ช้างกิน
คือผมจะเล่นยาโบราณนะ
ยาโบราณใช่ไหมครับแล้วล้วงเบิ่งแล้วครับ
ก็ต้องลวก
ไม่ต้องล้วงรอเอาเอง
คือเรา คือ ปู่ย่าตายายเขาสอนมา
อืมครับ
แต่ก็มาถึง อาเล่
อืม
ฝ่ายพันเมือง
ครับ
แต่อาจารย์มาถึงแล้วปู่ทองใบนี่เขาตาลุนเขาเป็นอาจารย์อีก เลยได้อาจารย์สองเด้ง
<laughs> ครับ
แล้วก็เอาจากแกมาก็ฝึกศิษย์
ครับ
ไปเรื่อยๆครับ ผมว่าเขาเริ่มอาการดีแล้ว
ครับผม เริ่มดีแล้ว
แต่100ยัง ได้แค่30-40
ครับ
เดี๋ยวค่อยดูเย็นนี้
ง่าเขานี่ไงสุดยอดเลยพี่น้อง
กำลังขี้ก็ออก
ครับ
มูลก็ออกเต็มปุ๊บ
รอดูอึนะครับผม ว่าพรุ่งนี้จะ ไปเที่ยวเล่นได้ไหม
ผมดูว่าประมาณเที่ยงคืน
เที่ยงคืน นี่ ปีนึงเป็นจักเที่ยครับ
ทีเดียว
ปีละครั้งปกติแล้ว
เนี่ย ที่ไปรับผู้ว่าที่ งานเดินหกผมรู้ว่าเขากินดินอ่ะอีกแล้วงานนี้เข้า
กินดินด้วยกัน
งานเข้าอีกแล้ว กินยาถ่ายและยาอะไรมันก็สู้ยาเขาไม่ได้ ยาที่เขาจะถ่ายท้องเขาเอง
ครับ
แต่มูลพยาธิออกมากระมูลก็จริงอยู่แต่ว่า ถ้าเขาได้กินดินกินอะไรปุ๊บเขาจะออกมา
เขาจะมันขูดออกมาเลยเหมือนกับ
ล่างท้องเลยว่าไงใช่ไหม
ล่างอ๋อ
เอง
เออ โซ่ยาวป่ะ
บอ
<laughs> ดูโซ่ถึงไหน ดูก่อน
สู้ถึงนี้เอง
อ๋อครับ
สู้ถึงนั้น
แล้วก็ ติดตามอาการของพลาย ลิวเตอร์หัว เขาเรียกกัน
พอเศร้าแน่พ่อเลยไปหาเงินหาทองมาซื้อบางนัดให้เขากินนะ
ครับ <laughs> ได้ครับได้ครับ ใครอยากได้ช้างแห่ก็นี่ครับพลายลิวเตอร์หัว ไว้ในดวงใจอีกหนึ่งเชือกนิสัยดีครับ นิสัยดีงาใหญ่ สุดยอด
ไป สู่ฟ้าเมืองไทยพิจิตรก็ไป
เยี่ย
จุดเดียว
นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มัน
แต่มันเข้ายังเข้า ที่กินดินอะไรมัน ถ่ายออกมามันสุมันทิ้งได้สิ
ครับจะ พุ่งออกมาเลย
ครับ
ครับผมเดี๋ยว พรุ่งนี้เรามารอดูอาการนะจะเป็นอย่างไร นะฮะ สวัสดีครับ